สวัสดีครับ งั้นก็คือ Cartoon Cat Legendary หรือว่าเทพเทพนั่นเอง Cartoon Cat ในตำนาน เอานี่อะไร มันบอกให้ไปทางซ้าย อ่ะ เออ แล้วทางขวาล่ะ เริ่มเล่นมาเนี่ยก็ยากขึ้นแล้วนะ ตอนนี้ยังจับ Impostor ไม่ได้เลย เดี๋ยวนี้ เราจะจับ Impostor ยังไงทีนี้ หรือว่า อย่างนี้ อย่างนี้ โอ้ ทำได้ ไม่ได้โหมดฟรี เราจะมาจับ Impostor กันวันนี้ ว่าใคร คือ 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 Impostor เรียนมุกไม่ได้ แต่คราวที่แล้ว แต่ตอน อี พี หนึ่งอ่ะ ผมเคยเปิด เปิดเพลง Buttercup เพราะว่าจะเล่นมีม อ่ะ Impostor ก็ถูกแล้วเนี่ย ใครที่รู้จัก Among Us ก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ท่านผู้ชม Report ผม report เอง จับ Impostor ไว้ก่อน ฉันไม่ใช่ Impostor ใช่ โอเค งั้นโหวต อันนี้คือ ไม่ใช่เราสิ ไม่ต้องโหวตตัวเอง เอาไม่มี impostor ยังจับ impostor ไม่ได้คือใคร เจอคน คิวเลย โผล่มา มาจากท่อ แต่เราไม่เจอคนเลยช่วงนี้ เอาเจอ ใคร report นี่ เรา report เอง ว่านี่ costume จัดไป เอาเราคือ impostor เหรอ กลับไปโหวตตัวเองเฉย เราจะโหวตตัวเองไหมเพราะว่าเป็น impostor report ล่างเพื่อน สีดำ หมายสีดำ โดนจนได้ โอ้ น่าจะตัวเองมากกว่า จัดไป ไม่มี impostor แต่ว่าต้องเป็นใครคนหนึ่งที่เป็น impostor แน่นอน รอให้คิวมาก่อน อ้าว เรา report What What ทำไมสีเขียวไม่ report หรือว่าไม่เห็น เออ เออโหวตเลย จัดไป ไม่มี ยังจับ impostor ไม่ได้เลย โอ้ แล้วเราจะจับ impostor ยังไงเนี่ย ว่า impostor คือใคร หรือว่าสีแดงของเรา เรากำลังเล่น Among Us อยู่ตอนนี้ Among Us นี่ก็หายไปนานเลยเพราะก็เป็นเพราะว่า ผมผมเล่นเกมอื่น แล้วก็แล้วก็ผมเปิดเทอมไงวันจันทร์ก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้ก็เลยหันมาทำวันพุธแทน ตอนนี้นะฮะ ผมมัวแต่ไปเล่นเกมอื่น หายไปนานเลยกับ Among Us เนี่ย อือฮะ เออ ไปไล่ไล่ใคร ไล่ฆ่า โอ้ยฉันไปทำอะไรผิดพลาด รีบเร็ว เราเผลอไปกด มา แอะ เราเผลอไปกดอะไรผิดพลาดจนกลายเป็นแบบนี้เลย จริงๆแล้ว Among Us เป็นเกมที่ผมชอบมาก เพราะผมไม่ได้รีวิว ผมเล่นอยู่นะ ยังไม่มีคนเลย เออ ไม่มีคนให้คิวเลย ไปไหน เราตรงไหนล่ะ ไม่เจอเลย สีเขียว มันสีเขียวก็ไม่มี เดี๋ยวที่เราไปก็คือ ไม่ report เดี๋ยวก็จบเพียงเท่านี้นะครับ